สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยสูตรของหลานนะคะหวยฮานอยสูตรของหลานเนาะทุกคนก็มาแต่เอ้ย ให้ดูผิดหน้า <laughs> เอานี่ล่าสุดนะคะ ของวันที่ สิบหกป้าแตก สาม ตัวหวยไทยเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ โอ้ยแอดก็ว่าอยู่ว่าส่วนมันผิดมือโอ้ยอาการหนักแล้วค่ะ อาการหนักแล้วแต่บ่บ่เขียนหวยผิดค่ะ ตอนนี้ตาจะปิดแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ สองสาม คลิปนะคะ ต้องต้องทำคลิปหวยลาวพัฒนาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำคลิปหวยลาวพัฒนาไว้นะคะ ตายแน่ๆเลย เอฟ ซี บ่มีแนวทางเบิงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกการรับชมรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะแอดมินบ้านนี้นะคะ ก็เต็มบ้างไม่เต็มบ้าง <laughs> เอฟ ซี ว่ากินยายังแอดนะสั่นโอ้ยเฮฮาค่ะแอดก็คลายเครียดแอดไปจังสั่นละค่ะพ่อได้อันม่วนพ่อได้หัวค่ะพ่อได้อันจังซี่ละค่ะ ทุกคนอย่าว่าให้กันเด้อพ่อได้ม่วนพ่อได้เฮบ่ได้ฮาได้ฮาเนาะคิดหวยหลายมันเมื่อยมันปวดหัวค่ะ โอ้ยแอดก็บ้าๆบอๆอยู่แต่นำหวยได้หมดมื้อหมดเว็นข่อยก็หัวงอกหมดละค่ะ หั่นละก็พอได้อันเฮฮาปาร์ตี้ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ อาจสิเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะคะแอดมินช่องนี้นะคะ <laughs> เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ก็เออ เอาแล้วแต่เต็มที่โลดแอด เอฟ ซี ว่าปลงแล้วค่ะ เอฟ ซี เก่าๆเพิ่นปลงแล้วค่ะ อันข่อยว่าเพลงอันหนีบอีปินี่สิดังก็ญ้อนข่อยนี่ล่ะบ่แม่นญ้อนลิซ่าเด้เฮ้ยโอ้ยแอดละว่ามันโอเคดีเด้ปูหนีบอีปิแอดนี่โอ้ยแอดลองร้องเพลงอื่นแล้วมันบ่ม่วนแอดว่าเนาะมันบ่เข้ากับเสียงแอดเด้อันได้ฟังเสียงเจ้าของจักเทื่อบ่แอดบ่ฟังแล้วอายเนาะ <laughs> โอ้ยนี่ล่ะค่ะทุกคนพอได้กรี๊ดพอได้กาดพอได้เฮฮาปาร์ตี้นะคะ อันงวดใดเราบ่ถูกเราก็เงียบไว้โอ๊ยทุกคนเราสิว่าจั่งซี้เนาะไอ้งวดใดถูกเราก็กรี๊ดให้เต็มที่ค่ะทุกคนกรี๊ดให้เต็มที่โอ๊ย เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเนาะสิตนผู้บ่ถูกเนี่ยโอ้ขออภัยค่ะขออภัยแต่ว่าหั้นงวดใดก็ถูกก็มากรี๊ดนำกันได้เด้อค่ะมามันต้องมีสักมื้อเป็นของเราสู้ๆเด้อทุกคนเด้อสู้ๆนะคะแอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดทุกคนพินิจพิจารณาวิเคราะห์นะคะ ช่องแอดนะคะเน้นและย้ำร้อยแปดพันสูตรนะคะฮานอยจะมีสูตรแอดนะคะ แล้วก็มีสูตรร้านอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดตะไคร้นะคะ กดเบิงคลิปเบิงหยังก็ว่ากันไปค่ะแบบที่เขาเว้านั้นเว้าไปเว้ามาแอดก็หลงก็ลืมค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นข่อยสิไปซื้อยาแก้อมมันเจ็บคอค่ะค่ะบ่จักกรีดบ่จักร้องเพลงบ่จักอัดคลิป ดีนะคะ ไม่มีเวลาไลฟ์สดนะคะ แอดบ่มีเวลาอีหลีค่ะ ไม่มีเวลาไลฟ์สดเลยนะคะ วันหวยแห่งหวยไทย หวยธกสหวยลาวเก๋งหวยค่ะบ่มีหยังหรอกค่ะ เอามาดูกันนะคะ นางเข้าอะไรบ้างปังปุริเย่มากเลยค่ะ วิ่งเม็ดเดียวนี่ฆ่าไม่ตายแต่ว่าแกเจ้าจะไปย่องคักหลายว่าซั่น <laughs> ย่องหลายบ่ได้ได้แอดแปลกนะคะ แอดเป็นคนที่ชมหวยสูตรไหนและสูตรนั้นแบบน่ากลัวค่ะ ถ้าแอดชมแล้วเป็นอีหยังแทนที่แฮงส้มแฮงสิแบบเขาดีดีเขาดีเนาะโอ้ยเอามาดูนะคะเก้านะคะเก้าเม็ดเดียวนะคะนอยกิจนอยพิเศษนอยปกนอยสานอยพัฒนานะคะ ที่เข้าไปนะคะสามหกเก้านะคะนี่สามหกเต็มเต็มแอดก็บอกแล้วอัดไม่อัดไม่ว่าสันสามหกแปดสามตัวหวยไทยเลยป้าดติโถอันสูตรเจ้าของนี่บ่อยู่ดอกแค่แลดไปแต่สูตรผู้อื่นแอดละงึด นี่นะคะนางก็เจาะเข้านะคะเก้าสองนอยปกติตัวเดียวนะคะ แต่ตัวเจาะนางฆ่าไม่ตายนะคะ วันหนึ่งต้องเข้าอย่างน้อยหนึ่งนอยนะคะ อย่างน้อยเลยนะคะหนึ่งนอยนี่สองหกนะคะสองเก้านี่เห็นว่าเข้านอยปกตินะคะ อันนี้ก็สองเก้าเข้านอยสามัคคีนะคะเอาละสี่สามสี่เก้ามันเข้าตัวใดแอดคือติ๊กอ๋อแอดติ๊กว่าเก้าเขาอีหยังแน่อ๋อเก้าเข้าอะไรบ้างนะคะเก้าเข้าเจาะเก้านี่เม็ดเดียวเนาะมันเข้าอะไรบ้างเข้าเก้าหนึ่งกิจเข้าเจ็ดเก้าพิเศษนะคะ เข้าสองเก้าปกตินะคะก็เข้าสองเก้าสานะคะ เข้าเก้าพัฒนานะคะป้าเขาหลายเดี๋ยวสามสามมาน้อยค่ะสามมาน้อยสามมาสี่สามนะคะ ตัวเดียวนะคะหกมาหนึ่งตัวนะถ้าแอดจำไม่ผิดหกนี่ค่ะ ปกตินะคะ มาน้อยปกติน้อยเดียวเลยหกนะคะ เสียดายนางไม่มีหนึ่งหกแต่ในนี้ก็มีใครอยากวินเอาวินเอาได้เลยค่ะ นี่ถ้าวินได้บนล่างเลยนะคะโอ้ยแอดขออภัยแอดง่วงค่ะค่ะแอดเมื่อยเนาะแอดเมื่อยแอดก็ง่วงเด้อค่ะนั่นสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามหาบัญชีแอดเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนค่ะเลขเลขบัญชีของแอดจะอยู่ในเล่นทั้งวันนะคะ แถวนี้แอดบ่มีหมองเขียนนะแม่เลขบัญชีมันแหงสีหกไปหนาใส่ละสมุดเลขบัญชีอัน เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ที่อยากสนับสนุนเนาะค่าสมุดปากกานะคะโอ้ยก็เอามาเฮ็ดให้พวกเจ้านี่แหละค่ะเบิ่งค่าสมุดปากกาค่ะแต่ละวีแต่ละเล่มเนาะมันก็บ่แพงดอกค่ะเล่มละยี่สิบเล่มละสามสิบแล้วแต่นะคะเล่มละสาโอ้ยแอดก็บ่เอาแพงกว่านี้บ่เอาแพงกว่าสามสิบดอกค่ะเพราะว่าเราใช้เยอะนะคะบ่สิบ่อันนี้เฮาก็เอาหนาๆแน่เนาะบ่มันบ่แพงดอกค่ะปากกาก็กล่องละแปดสิบกล่องแต่ว่าเป็นกล่องเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ เป็นกล่องอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี ก็สนับสนุนมานะคะ สนับสนุนมาหลายท่านเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เป็นกล่องนะคะแอดจะซื้อเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ สีดำสีน้ำเงินสีแดงนะคะเอ่อสมุดนะคะ สมุดนี่ก็จะเป็นแพ็คเป็นโหลเป็นอะไรมานะคะ แต่บางครั้งนะคะพวกก็ลงค่ะเมิดค่ะ เพราะว่ามันใส่หลายค่ะ มันใส่หลายแต่ก็ใส่ได้ก็ได้ใส่ได้พักหนึ่งอยู่ค่ะนั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนมานะคะ ก็เอามาให้ เอฟ ซี นี่แหละค่ะดูปากกาทุกปากกาเนาะนี่แหละค่ะ เอามาแอดก็เอามาแบ่งปันคืนค่ะแอดก็เอามาแบ่งปันคืนค่ะเนาะนอกนั้นก็เอาไว้ให้แอดเฮ็ดทำนมนะคะ เอาทำนมนะคะเอานี่เด้อบัญชีแอดนะคะอันนี้บัญชีแอดนะคะผู้ที่ขอเด้ออาแคปเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันโซ่บัญชีนี่เป็นหยังคือแอดนี่โซ่บัญชีนี่หวยแอดแห่งย่านหวยบ่เข้าเด้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทุกคนแอดก็เลยบางทีนะคะแอดจะเขียนไว้ให้เลยนะคะ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ยแอดบ่เอาไปสร้างบงสร้างโบสถ์ดอกค่ะแอดวาสนาบ่ถึงดอกมีแต่ข่อยสิเอาไปเฮ็ดนมนี่ล่ะค่ะ เฮ้ยฮู้แล้วพากันสมทบทุนเฮ็ดนมแอดหั่นเปียง เอาอันนี้เว้าอีหลีเด้ โอ้ยแต่แอดก็บ่อยากเฮ็ดดอกค่ะ แอดหั่น บ่อยากเฮ็ดหยังดอกค่ะ มีแต่ข่อยนี่ล่ะสิเอามาอั่น สิเอามาเฮ็ดหยังแอดนั่นบ่ค่อยบ้าพวกเฮ็ดนมเฮ็ดอิหยังดอกค่ะแอดสิบ้าอันยาค่ะยาลดความอ้วนยาผิวขาว ยา <laughs> สารพัดยาค่ะกินแล้วก็จะเอ๋อนะคะทุกคนเอ๋ออีหลีได้เว้านำบ่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามันไม่ง่วงนอนนะคะตอนกินมันคึกทุกคนบาดนี้ร่างกายเรารับบ่ไหวเด้ค่ะแอดก็สิแบบคุยบ่รู้เรื่องลางเทื่อก็อึนอยู่ค่ะอัดคลิปอยู่ก็สินอนอย่างเดียวเลยแต่เวลาให้นอนจริงๆมันไม่ง่วงนะคะทุกคนฮานอยสูตรล้านนะคะของวันที่สิบเจ็ดให้ไปที่หกเม็ดเดียวนะคะศูนย์ สาม หกค่ะเด่นศูนย์ สาม หกใครชอบศูนย์ไปศูนย์ใครชอบสามไปสามใครชอบหกไปหกนะคะสาม หกนะคะสาม หก สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สาม เก้านะคะสาม หกตัวเน้นนะคะสาม หก สาม ศูนย์ตัวเน้นนะคะสามตัวนะคะศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม ห้า หก ศูนย์ สองแล้วก็เก้า เก้า สาม หกนะคะทุกคนอันนี้ก็คือตัวเน้นสามตัวอยู่ที่ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม ห้า สามตัวมันแตกยากเอาสองตัวไปก่อนนะคะตัวหลักนะคะวินนะคะสาม หก ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปดนะคะตัวรองตัวเจาะนะคะก็คือนี่อีพวกนี้เป็นชุดจริงอีพวกนี้เป็นชุดแถมแต่ส่วนมากตัวแถมก็มาบ่อยอยู่เด้หกเก้านะคะหกเก้าสองนะคะหกห้า หกห้าแปดนี่คือตัวเน้นนะคะทุกคนหกสอง หกสองสาม สามสอง สามสองเก้าโอ้ยสามสองถือใจอีซอยนักเลขรถแอดเลยเด้แถมนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หกนะคะศูนย์ ห้า เก้าอันเก้า สอง ห้านะคะสาม ห้า สาม สาม ห้า แปดนะคะนางบอกว่านางอยากให้ไอ้เก้าห้าสองอีกคู่หนึ่งนะคะแอดว่าโอ้โอ้เพิ่นมีในวินอยู่ให้เพิ่นจับเอาว่าสันแอดว่าเอาข่อยสิไปขัดสู่ขัดวาสนาเขาบอกเพราะว่าถ้าให้มันถ้าให้แล้วมันบ่เข้ามันก็จังอีกอย่างนึงก็สิเปลืองงบถ้ามันเข้านี่ที่ข่อยสิบ่ถูกด่าบ่เก้าห้าสองนะคะนางอยากให้เก้าห้าสองอีกคู่หนึ่งนะคะนี่เก้าห้าสองอีกคู่หนึ่งนี่นางอยากให้เด้อค่ะนี่ นี่เก้าห้าสองนางอยากให้เก้าห้าสองคู่หนึ่งแอดเบรกไว้ค่ะเหมือนว่ามันข่อยสิไปขัดดวงเขาบ่ตัวไปตัวมันเด้อถ้ามันมาค่ะ โอ้บ่แม่นหรอกค่ะอยู่ดินางก็ โอ้ยเดี๋ยวก็แล้วแต่อารมณ์ศิลปินแอดก็โอ้ยเอาซ้ำนี่แหละเพราะว่านางไม่มี เอ้ยนางมีเก้าห้าไหมคะนางไม่มีเก้าห้าไม่มีเก้าสองขึ้นนะคะนางก็เลยหาตัวจับใส่เก้าห้าสองไม่ได้นะคะไม่รู้นางจะวางตำแหน่งไหนมันบ่มีเก้าห้าบ่มีเก้าสองนะคะมีแต่หกสองนะคะทุกคนเอาตามนี้นะคะตามนี้เด้อเอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ